คือ Stack for All เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ไม่จำกัดอายุ เป็นการฝึกสมาธิสติให้อยู่กับตัวเองมากขึ้นครับ
หนูชื่อเด็กหญิงอนัญญาชื่นกมลค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอย่าค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ อายุเก้าปีค่ะ โรงเรียนเพชรรัตน์ในพระอุปถัมภ์ค่ะ
เออสองเดือนครับ
สองเดือนเหมือนกันครับ
ฝึกมาสองเดือนค่ะ วันละชั่วโมงค่ะ แต่บางวันก็สองชั่วโมง บางวันก็ครึ่งชั่วโมง
ผมไปเห็นใน ยูทูบ มาแล้วผมก็ดูไปผมผมเห็นว่ามันน่าเล่นดีผมก็เลยมาลองเล่นดูครับ
ผมอยากลองเปิดประสบการณ์หันมาเล่นกีฬาอื่นบ้างครับ เพราะผมคิดว่าสแต็กเป็นกีฬา extreme ที่น่าเล่นดีครับ
แล้วก็ตอนแรกกะว่าจะเล่นรูบิก แค่ว่าหนูทำไม่ได้ เสร็จแล้วมาเห็นสแต็กก็เลยลองเล่นนะคะ
ค่ะ มันคือกีฬาค่ะ มันถ้าถามความ unique ของตัวตัว สแต็ก อะค่ะ เราก็คือจะใช้ความเร็ว และก็ความถูกต้องอ่าเพราะฉะนั้นนอกจากความเร็วแล้วเราต้องมีความถูกต้อง และมีกระบวนการในการเรียงในการเล่นแต่ละ step แต่ละขั้นตอน เราก็เลยเรียกว่ามันคือกีฬา ถามว่าน้องๆเองแต่ละคนการที่จะเล่นได้เนี่ยเขาต้องมีการฝึกซ้อม มีการฝึกฝนในแต่ละรูปแบบในแต่ละกระบวนการท่าทางของเขา
ตื่นเต้นค่ะ ตั้งเป้าว่าจะเล่นให้สนุก แล้วก็จะเล่นให้มันแบบไม่เครียดอะค่ะ ให้ลองเล่นดูไม่ซีเรียสค่ะ ก็เล่นไปเพลินๆ ใช่ค่ะ ทำให้เวลาดีที่สุด แล้วให้ได้สถิติใหม่ด้วย
อันที่หนึ่งอยากเห็นการยอมรับก่อนนะคะในส่วนของตัว สแต็ก เองเนี่ยอยากให้ให้คนที่เข้าถึงตัว สแต็ก เนี่ยยอมรับนะคะอันถัดมา เอ่อเวลาที่เราจะส่งนักกีฬาไปแข่งขันต่างประเทศเนี่ยบางคนที่มีฝีมือมีศักยภาพ แต่ว่าด้วยความที่เขาขาดทุนทรัพย์หรืออะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาขาดโอกาส อาจจะยัง ไม่ได้รู้จักถึงประโยชน์ที่แท้จริงมากกว่าว่าในส่วนของ สแต็ก เนี่ยว่ามันคืออะไรมันเล่นแล้วมันได้อะไร
มันมีข้อดีเรื่องพอเราเรียงแก้วมันฝึกสติด้วย มันสามารถพัฒนา ด้วยได้ด้วยค่ะ แล้วมันก็สามารถ เอ่อ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
คือ Stack for All เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ไม่จำกัดอายุ อย่างน้องๆป หนึ่ง ป สอง พี่มัธยม และผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้ด้วยครับ เป็นการฝึกสมาธิสติให้อยู่กับตัวเองมากขึ้นครับ
คือมันให้ได้กำลังมือได้สมาธิ แล้วก็ได้ประสาทสัมผัสด้วยครับ
ช่วยเรื่องการเรียนไหม
ช่วยจะเรียกว่าช่วยก็ได้นะ เพราะว่าสมาธิในการเรียนนะครับ มันก็คือได้สมาธิเหมือนกัน ก็ใช้ได้อะใช้ได้อะครับ ไม่
น่าจะได้ครับในเรื่องของความไว
<laughs>